สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดหนึ่งอย่างในชีวิตของคนเรานะครับ นั่นก็คือการนอนครับ รู้กันหรือเปล่าครับว่าในชีวิตของเราเนี่ยเราใช้เวลาในการนอนหลับนะครับมากถึง ยี่สิบห้า ปีนะครับหรือประมาณหนึ่งในสามของช่วงชีวิตของเราเลยนะครับนี่แสดงให้เห็นนะครับว่าการนอนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยธรรมชาติก็คงไม่กำหนดให้เรานอนมากขนาดนี้หรอกนะครับผมระหว่างที่เรานอนหลับนั้นนะครับร่างกายของเราจะมีกระบวนการทางชีววิทยาเกิดขึ้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมนะครับเซลล์ที่เสียหายเสริมสร้างการทำงานของสมองนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็จะส่งผลต่ออารมณ์นะครับระบบภูมิคุ้มกันนะครับไปจนถึงลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเรื้อรังต่างๆนะครับเช่นโรคเบาหวานเป็นต้นด้วยนะครับวันนี้ผมเลยอยากจะขอยกตัวอย่างสักสี่ข้อที่จะทำให้คุณเห็นว่าการนอนนั้นสำคัญต่อร่างกายและจิตใจของคนเราขนาดไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็มารับฟังกันเลยครับข้อแรกนะครับผมหากเราพักผ่อนหรือว่านอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยจะส่งผลทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้นใช่นะครับทุกคนฟังไม่ผิดหรอกนะครับเพราะมีงานวิจัยหลายชิ้นบ่งบอกว่าคนที่พักผ่อนน้อยหรือนอนน้อยนะครับมีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักตัวมากกว่าคนที่นอนหลับได้อย่างเพียงพอครับมีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับให้ข้อสรุปไว้ว่าเด็กที่มีการพักผ่อนน้อยนะครับมีแนวโน้มที่มีการพัฒนาไปสู่โรคอ้วนมากถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและในผู้ใหญ่ก็มีความเสี่ยงสูงมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับนั่นก็เพราะการพักผ่อนหรือการนอนน้อยนะครับจะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับเชื่อกันว่าสาเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนั้นนะครับมากมายหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงระหว่างการนอนนะครับไปจนถึงเรื่องของสภาพจิตใจนะครับส่งผลให้แรงจูงใจในการออกกำลังกายลดลงเพราะฉะนั้นหากใครที่กำลังต้องการลดน้ำหนักอยู่นะครับก็ขอให้จำไว้ว่าการนอนหลับพักผ่อนนั้นก็สำคัญไม่แพ้กับการออกกำลังกายและการควบคุมอาหารเลยนะครับข้อสองครับผมการนอนที่ดีนั้นจะส่งผลทำให้เราควบคุมความหิวได้ดีด้วยนะครับอย่างที่กล่าวไปในข้อที่แล้วนะครับว่าการนอนน้อยมีผลทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับสาเหตุหนึ่งนะครับก็มาจากการที่เราหิวบ่อยนั่นเองนะครับมีหลายงานวิจัยเลยนะครับที่บอกว่าคนที่พักผ่อนน้อยหรือนอนไม่เพียงพอเนี่ยครับจะมีความอยากอาหารนะครับมากกว่านะครับแล้วก็มีแนวโน้มด้วยนะครับที่จะรับประทานอาหารที่มีแคลอรี่สูงกว่าด้วยครับที่เป็นเช่นนั้นนะครับก็เพราะว่าคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับจะส่งผลทำให้การทำงานของฮอร์โมนต่างๆนะครับเช่นฮอร์โมนเลปตินที่เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมความหิวนะครับทำให้ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยลดลงนะครับทำให้คนเรานะครับมีความหิวที่มากขึ้นนั่นเองครับข้อสามครับการนอนที่ดีเนี่ยจะส่งผลต่อสมาธิและการทำงานนะครับทำให้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากการนอนมีผลต่อภาวะต่างๆของการทำงานของสมองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความจำสมาธิหรือแม้แต่ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองด้วยครับมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับที่บอกว่า การที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยครับหรือว่าคนที่นอนน้อยจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของสมองลดลงนะครับเทียบเท่ากับคนเราเมานะครับจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยทีเดียวนะครับการนอนนั้นนอกจากจะช่วยเรื่องการทำงานของสมองแล้วยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วยนะครับจากงานวิจัยบ่งชี้ว่าคนที่นอนหลับพักผ่อนน้อยกว่าเจ็ดชั่วโมงนั้นมีโอกาสป่วยเป็นหวัดนะครับมากกว่าคนที่นอนหลับพักผ่อนแปดชั่วโมงต่อคืนนะครับมากถึงสามเท่าเลยทีเดียวครับข้อสี่ครับการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ส่งผลให้เกิดโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดเช่นกันครับมีงานวิจัยมากมายนะครับที่ระบุว่ากลุ่มคนที่นอนหลับไม่เพียงพอหรือคนที่นอนหลับมากจนเกินไปนะครับจะมีอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคทางระบบหัวใจและหลอดเลือดมากกว่ากลุ่มที่นอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงครับดังนั้นเราก็ควรควบคุมการนอนของเรานะครับทั้งในแง่คุณภาพช่วงเวลาของการนอนหลับพักผ่อนให้เหมาะสมนั่นเองนะครับทั้งสี่ข้อที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของประโยชน์ของการนอนครับยังมีเหตุผลอีกมากมายที่บอกว่าการนอนนั้นสำคัญต่อร่างกายเราจริงๆครับ ในเมื่อเราพอจะทราบกันแล้วนะครับว่าการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยมันมีความสำคัญมีประโยชน์ต่อร่างกายและจิตใจเราขนาดไหนนะครับแล้วมันพอจะมีตัวช่วยอะไรบ้างไหมนะครับที่จะทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้นหรือมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะครับคำตอบก็คือมีครับผมเช่นการลดการมองแสงสีฟ้าก่อนเข้านอนนะครับก็คือการไม่เล่นมือถือก่อนนอนนั่นเองแล้วก็การไม่ดื่มกาแฟหลังสี่โมงเย็นนะครับการกำหนดเวลาเข้านอนตื่นนอนนะครับการตั้งอุณหภูมิห้องให้เหมาะสมต่อการนอนของแต่ละบุคคลนะครับงดการทานอาหารก่อนเข้านอนและอื่นๆอีกมากมายนะครับ แน่นอนครับว่าการรับประทานอาหารเสริมนั้นก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้การนอนของเรานั้นดีขึ้นได้เช่นกันนะครับเรามาดูกันครับว่ามันมีอาหารเสริมอะไรที่ช่วยตรงนี้ได้บ้างครับตัวแรกเลยนะครับน้ำมันรำข้าวนะครับนอกจากจะมีคุณประโยชน์มากมายเช่นมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลแล้วนะครับยังมีงานศึกษานะครับที่ตีพิมพ์ในวารสารปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเกี่ยวข้องกับโภชนาการนะครับที่บ่งชี้ว่าการรับประทานอาหารเสริมที่มีน้ำมันรำข้าวเป็นส่วนประกอบนะครับหรือเราเรียกกันว่า Rice Bran Supplement นะครับช่วยทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็การนอนหลับเนี่ยยาวนานต่อเนื่องมากขึ้นด้วยนะครับรวมถึงช่วยลดฤทธิ์จากคาเฟอีนลงอีกด้วยครับตัวที่สองงาดำครับเดิมทีงาดำเนี่ยเป็นพืชที่มีวิตามินและเกลือแร่หลากหลายชนิดเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์สารสื่อประสาทต่างๆที่มีผลต่อการนอนนะครับยกตัวอย่างเช่นเซโรโทนินนะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่คนเราคุ้นชื่อกันอยู่แล้วนะครับก็คือเมลาโทนินนะครับกลูตาเมตนะครับผมแล้วก็มีงานวิจัยนะครับในกลุ่มผู้สูงอายุชาวไทยด้วยนะครับอันนี้นะครับพบว่าคุณภาพในการนอนหลับนะครับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับโดยวัดผลหลังจากการรับประทานงาดำต่อเนื่องนะครับยี่สิบกรัม สิบสอง สัปดาห์ครับที่สำคัญก็คือไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยนะครับตัวที่สามเมล็ดทานตะวันครับผมองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับอยู่ในเมล็ดทานตะวันก็คือกรดอะมิโนตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าทริปโตแฟนนะครับผม โดยกรดอะมิโนตัวนี้นะครับเป็นสารตั้งต้นที่สำคัญในการสังเคราะห์สารสื่อประสาทที่สำคัญตัวหนึ่งนะครับต่อการนอนก็คือเซโรโทนินนั่นเองนะครับแถมมีเมลาโทนินเป็นส่วนประกอบอีกด้วยครับตัวที่สี่ครับสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับว่าการดื่มไวน์ก่อนนอนเนี่ยจะช่วยทำให้หลับสบายมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนครับอาจจะเป็นเพราะว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ในเมล็ดองุ่นนั้นนะครับก็ยังอุดมไปด้วยสารสกัดโพลีฟีนอลนะครับเป็นกลุ่มสารประเภทโพลีแอนโทไซยานิดีนนะครับรวมถึงฟลาโวนอยด์นะครับอย่างแคเทชินนะครับซึ่งมีฤทธิ์ในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระรวมอยู่ด้วยครับแน่นอนครับว่าในทางวิทยาศาสตร์นะครับก็มีงานวิจัยหลายชิ้นนะครับรับรองว่าการทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับสามารถช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับและอาการวิตกกังวลได้อย่างมีนัยสำคัญด้วยนะครับโดยเป็นการประเมินกลุ่มตัวอย่างที่ทานสารสกัดจากเมล็ดองุ่น สองร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับต่อเนื่องเป็นเวลา แปด สัปดาห์นั่นเองนะครับถึงตอนนี้ทุกท่านน่าจะรู้ถึงความสำคัญของการนอนและทริคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ช่วยเพิ่มคุณภาพของการนอนได้นะครับเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้นนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับว่าใน อี พี ถัดไปนะครับเราจะนำเรื่องราวที่มีประโยชน์อะไรมาแชร์ให้ทุกท่านนะครับและพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ